โอ้ย
ก่อน
อันนี้เขามีสองแผ่นแล้วลนลนปลายเข็ม
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
จริงๆทำเลยลงมาเป็นขาเลย
มันเหมือนมันรู้นะ
ครับ
มันมันรู้ มาค้ำช่วยเลย งอกมาค้ำค้ำค้ำช่วย น้ำมันจะเสร็จหรือยัง
ลงครัวแล้วก็มาลงครัว
ดูเช้าดูเย็นเลย
กลัวหายไงเพราะสองแสนกว่านั้นอ่ะ
เขาบอกว่าสามวัน ใช้เวลาสามวัน
เออแผ่นนึงต้องสามสิบเจ็ดบาทเนี่ย
ของลุง
คนอุบลต้องไม่คิดเงินเลย คนอุบลด้วยกันมาคิดเงินด้วยกันยังไง อุบลก็มีอุบลบุญนิยมกับอุบลทุนนิยม
รู้สึกว่าเหล็กเหล็กไอ้ตะแกรงอันนี้แข็งแรงกว่าอันนู้น
ยากกว้างกว่าด้วย
ใช่ เดินแล้วมันไม่ยวบยาบอันนู้นเดินแล้วมัน
อันนั้นมันแผ่นเดียว
มันแข็งแรง
ที่ศรีสะเกษมีวัดศรีลุงกำลังดัง ให้คนไปแต่งชุดเสื้อผ้าสายสีลุง เพื่อเสพกามจะได้บรรลุธรรม
หลวงพ่อร้องเพลง
มีชื่อนำหน้าจะมีธรรมก็เรียกอริยะอริยะ
มันก็ถูกหลอกไปประโลมใจมันก็เอา เหยียบได้เหยียบยองยองเอา
เหยียบนะครับแม่กับพ่อท่าน
เหยียบยองยองเอา
ใส่พิซซ่าตัวเบา
เอออย่าตึบเลย ยองยองเอา
แป้งมาไม่ได้นะแป้ง
ไปทางไหน ป้าไปทางไหน
ซ้ายครับซ้ายครับ
อ๋อนี่ค่ะพ่อท่านยางไม่มีได้ค่ะพ่อท่านยาง
เอาจะไปข้ามสะพาน
ต้นนั้นมันยังเปียกอยู่ ตรงนี้ก็ได้อยู่ค่ะพ่อท่านพ่อได้
ไปไม่ได้เลยเอา มาทางพี่ได้ครับซ้ายเนี่ย
พ่อได้ค่ะ
เพราะท่านจะมาดูที่เขายัง ยองไป
เพราะว่าอันมันไหม้ก็เลยต้องหดน้ำหลายท่าน
โอ้ดูนี่ราดด้วยปุ๋ยอย่างนั้นเลย แล้วมันจะอยู่ไม่ได้ยังไงพวกนี้
เยอะมาก
ดูปุ๋ยดำเมื่อมอยู่
กาว่าโลกเดียวกับพ่อเนาะพ่อท่าน
เฮ้ยเหมือนเป็นจะแพ้แล้วเนี่ย จะแพ้แล้วอ่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ดูยาพลาสติกไม่ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ย
โอ้เงินเป็นล้านได้ป่ะท่าน ยาพลาสติกเนี่ย
ลงทีเดียว
เงินเป็นล้านเลย
น้ำไม่ท่วมท่วมไม่เป็นไร
เอ่ ตารางเมตรละสามสิบเจ็ดบาท ตอนนี้ก็
อะไรกันแน่แผ่นละสามสิบเจ็ดหรือตารางเมตรละสามสิบเจ็ด
หมายถึงพลาสติก
ท่านมันเป็นแผ่นนะ
เหรอพลาสติก
สองแผ่นนี่ตอนหนึ่งตารางเมตรค่ะพ่อท่าน
สองแผ่น
สองแผ่น
ค่ะสองแผ่น
แผ่นละพันสี่แผ่นละพันสี่อ่ะ
เป็นยังจะสองมันมันยังบ่สี่อ่ะ
มันต้องสี่
ตารางเมตร
มันมันมันสี่ได้นี่พอท่าน
สี่
มันต้องสี่ตารางเมตร
สี่ที่ตารางเมตรสองมันที่ตารางเมตรยัง
ไปซื้อมามันก็สิบแผ่นหาตารางเมตรหนึ่ง
พันสี่ร้อยยี่สิบห้าแผ่น
แผ่นยาวๆครับแผ่นยาวๆไม่ได้เป็นแผ่นแบบ
มันยาวแบบนี้
อ๋อสองแผ่น
แผ่นสี่เหลี่ยม
เนี่ยสองแผ่นเนี้ยค่ะ
ไม่ได้
ตารางเมตรของเขา
พลาสติกหมายถึงพลาสติกใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
โอ้พลาสติกนี่โอ้ยหมู่บ้านนี่ไปเบิ่งแพงเลยท่าน
ไม่
ถ้าถูกที่สุดเนี่ยก็เมตรหนึ่งประมาณสี่ร้อยค่ะท่านถ้าถ้าแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านแต่แบบแบบอย่างดีนี่เมตรหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยอ่ะที่เราปูข้างบนอ่ะ
พลาสติก
เอาอันนั้นข้างบนมาปลูกเลย
ท่านแต่ที่จริงก็ดีนะจ๊ะพ่อท่านแต่ว่าพ่อท่านต้องลงทุนแพงหน่อย
มันไม่สดชื่นเหมือนหญ้าทิ้ง คนใหญ่มากเลยคนใหญ่มากถ้าน้ำมาเราแซะออกไปก่อนได้ไหมน้ำมาเรา
มันมีรากค่ะ
โอ้ท่านน้ำไม่ตายท่านไอ้ตรงสนามหญ้าน่ะน้ำท่วม
ไม่ตาย
ไม่ตายพอรถรถยังไม่ได้ปลูกใหม่นะท่านก็เพียงแต่ว่าให้มันแห้งแล้วก็ไปตัดใหม่แล้วมันก็แตกใหม่นะ
มันมีรากรากมันอยู่สปอร์มัน
นี่หญ้านวลน้อยค่ะท่าน
อ๋อนวลน้อยเหรออ๋อนวลน้อยเป็นคนกว่าญี่ปุ่นนะ
เขาจะมาแล้วนั่นนะเรือม่วงนั่นเขาจะมาแล้ว
หญ้ามาเลเซียได้ไง
หมอแต่ไทยแล้วเหรอ
หญ้ามาเลเซีย
ก็บอกมามาไม่มาทีจะได้ปลูกให้มีชีวิตชีวาขึ้นน้อย
ถ้าวัวมานี่มันจะกินไหมเนี่ย
อ่านี่ยังถ้ายิ่งมันยิ่ง
หนูไม่ใช่วัวเลยตอบไม่ได้
ยิ่งมันติดดีเรียบร้อยเขียวหมดเลยโอ้โห
ไม่ใช่วัวเลยตอบไม่ได้
หนูหนูไม่ใช่วัวหนูช้าง
ไม่น่าเลย
เฮียเฮียเขาคิดว่าพวกรูปปั้นอะไรเนี่ยควรจะอยู่กับอยู่แบบนี้ครับถ้าไปอยู่ที่เงินศูนย์มันย้ายไปเงินบวรย้ายไปย้ายมา
มันจะเหมือน
มันไม่เสถียร
ต่างประเทศที่เขามีปฏิมากรรม
เถอะเวลาค่อยๆค่อยๆเคลื่อนย้ายค่อยๆเข้าจัดสรรมันเรื่อย
ๆพระอรหันต์ถูกจับย้ายอยู่ตลอดเวลา
พระอรหันต์ไม่ติดยึดไงท่าน
มันไม่ตายนะ
ไม่แต่คนย้ายดิ
ตารางฟุตเดียวเนี่ย
ต้นนี้ที่บ้านรัตเขตไทยภูมองอันนั้น
ๆว่าขี้นกนี่กับว่าขี้มดนี่ต่างกันนะว่าขี้มดกินดีว่าขี้นกกินไม่ได้
ว่าขี้มดมั้งไอ้ลูกดำๆอ่ะ
น้อยๆ
เออ
เออเออถือด้วยการขี้มดบอกว่า
ขี้มด
มันมีขี้มดกับขี้นก
ขี้มดขี้มด
ว่าขี้มดน่ะ ขาวเนื้อขาว ว่าขี้มดน่ะเนื้อขาวว่าขี้นกนี่เนื้อสีม่วงม่วงสีแหล่แหล่ สีแหล่
อ่าโอ้เพิ่งมาเลย
ไปเอาท่อมา
จะมองเอาอาหารที่ศาลานี่
เราทางลัดเราชอบทางลัด มันไม่มีทางออกเลย
ไหนน่ะมีมองแอบเก่งแล้วไม่มีแอบเก่ง
ลัดลัดลัด สงสัยต้องทำ ทำทางเดินลัดห้องนี้ไปห้องนู้น ลัดขึ้นนู้น ขึ้นสะพาน
อันนี้ไม่ตะเก็ตแล้วบอก ตะเก็ตแบบใส่กางเกงใส่รองเท้าตะเก็ต โอ้ยมีพัดลมดูดอากาศด้วย มันเปิดเผย
เต็มแล้วเนี่ยโซนเต็มแล้วอ่ะ
เออ โอ้ย สูตร เสียงหลวงปู่มา ได้ยิน หลักครับ ปู่มา เขาคงเห็นว่านี่แคบ แคบกว่า ประหยัดกว่า หรือว่ามีคอร์รัปชันเนี่ย
อันนี้ไปถึงหลังเลยค่ะ เขาอยู่ด้านหลังกัน
ใช่
ทำไชโป๊กันค่ะ
มีรหัสค่ายพร้อมแล้ว
สีอื่นเขาไม่มีเด็กเขาทำไม่ได้สีเราไม่มีเด็กทำได้
โอ้โหสีแสด โอ้ยหัวหน่อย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  ฮะ
แยกหัวใหญ่ไปแล้วค่ะ
โอ้แยกหัวใหญ่ไปแล้ว กดปลดเจ็ดแปดโอ้ยหัวนิดเดียว กดปลดเจ็ดแปด
หัวเล็กล้างยาก
ได้ได้เท่าไหร่แล้วป้าพรได้เท่าไหร่แล้วคะตันหรือยัง
อะไรนะ
ได้ตันหนึ่งหรือยัง ได้ตันหนึ่งหรือยัง
ตันกว่า
ตันกว่า
ตันตันหนึ่งทำไปแล้วแต่นี้มันมาใหม่นี่สงสัยหกเจ็ดร้อยโลอ่ะ
นี่ค่ะที่ทำที่ทำแล้วเอาไว้ เราชิม รสชาติ
โอ้ชิมได้เลยเนี่ย มันไม่สีน้ำตาลโอ้ยมันเป็นสีแค่
นี่นะคะผู้แพ็คกิ้งชั้นสี่ค่ะ ยกรถ
มันต้องกินกินกับข้าวเปียกบนบ่
ดำๆอ่ะ
ทำได้เป็น
กินกับข้าวเปียกนานๆเก็บไว้นานๆมันจะดำๆ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้คุยกัน
ต้องตาต้องตาให้แห้ง
แล้วมันจะดำตากแห้งก็มีค่ะรสชาติจะ
อันนี้ผลประโยชน์ที่มาลง
ถ้าปีนึง
อะไร
จะให้เอาไปปั่นสุก
อะไร
ผลประโยชน์ที่จะได้ไปกระท่อมนะคะ
โอ้
ค่ะ คืออานิสงส์ของการมาร่วม
อะไรบ้างหัวใจเท้าเอาไปแจกแจกแจก
เอาเถอะ
เราคนแจกเราคนแจกคนนี้คนแจกเป็นอย่างเดียวเราเห็นเป็นเราแจกเป็นอย่างเดียว
เราถนัดแจก อ่านี่เขาถนัดแจกพวกสวัสดิวัฒน์พวกเขาถนัดแดก
สวัสดีวัฒน์
อันนี้ถนัดแจก อันนี้เขาถนัดแดก
มีชื่ออย่างนั้นนี่ไงหม่อมถนัดแดก ไม่ได้ไม่ได้ล้อเลียนนะมีชื่ออย่างนั้น
เขาชื่อถนัดแดก
ยังไม่เกี่ยวอะไรกับถนัดสีด้วย
ถนัดสีกระเป๋ามาเลยไม่เหรอ
ครับอีกอีกอีกหน่วยหนึ่งอยู่ที่ครัวครับ
ผมเปิดแห้งเลย
โอ้ยกำลังจะหมดข้าวเปียกแล้วเว้ย
สองโลเก้า
สองโลเก้าเอากว่าสามโลแค่ไงอะไรเงี้ยสองโลเก้าอะ
สามโลกว่าเนี่ย
สามโลกว่าแน่นอน
ใช้เวลาเท่าไหร่ชั่วโมงกว่า วันผมเดินสามกิโลใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
สาธุสาธุอันนั้นมือหนึ่ง
กสิกรมือหนึ่ง
โลโลเก็บมือหนึ่ง
ต้องเก็บค่ะพ่อ
กสิกรมือหนึ่ง
โปรกอล์ฟอันนี้โปรเก็บ สามเพศ สามเพศสามเพศ
ไล่นกค่ะท่าน
มือไล่นกนี่มือไล่นก
อะไรได้ได้ผลนะ คนเดียวสามสิบเจ็ด
โอ้ ระเบิดนี่
ทองใบทองเปล่า
ทองใบแค่แพ้
ทองใบแค่แพ้ โอ้นั่นน่ะมองน้อยนั่นน่ะหอยต้นเต้นต้นเต้นอยู่นะ
ปลาหวาน
เยอะมากเลย
เออมันรู้มันเนี่ยมันเฮียเต็มอยู่เนี่ยมันลดลงมานั่นน่ะ
เด็กสมัยนี้ไม่สนใจ
มันไม่ได้โฆษณาในทีวีไง
คนสมัยก่อนไม่เหลือแล้วเนี่ยปลาหวาน
สตอหวานน้ำปลาซอยหอมสดใส่เนาะ พริกเผ็ดๆเนาะ
ไม่เหลือตัว
จิ้มกันย่อยเลย
มะม่วงเบาป่ะฮะ มะม่วงเบาไม่ใช่
เหมือนแค่สลับนะ
อ๋อ
สลับป่ะ แต่มัน ตอนนี้มันเปรี้ยว กำลัง ก็ให้แก่
ใส่กับมือ
ไปเลยตัวคว่ำ
หัวหน้าหัวหน้าอยู่ข้างหลัง เสือใจอยู่ข้างหน้า
สาธุ
ชอบเรียนหนังสือโยใส่ เรียนหนังสือ อยู่กับครูที่ชอบสอนหนังสือไปได้องลองเลย
มาคนด็อกเตอร์แน่นอน
ชอบเรียนก็เรียนไป เฮ้ยทำไมต้นนี้ตายอ่ะ
ไม่หน่วยมันครับหน่วยมันครับแนวมันครับ
ปัก
อ๋อฝาไปเลย
แนวแนวครับแนว
เนื้อใบ
ตาย
แนวมันมีกับบักเขือหำมา
สาธุสาธุ สองข้อมีเปล่าของแพงวันนี้มีของแพงหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอ้มีการลงทุนอ่ะ
นี่ไอทวนๆอยู่นี่
เสร็จแล้วมั้ง
ไม่มีเขาบอก
หมดแล้ว
คนน้อยก็ไม่ทำ
อืมร้อนเลย
ต้มอะไร ต้มข้าวโพดหรือเปล่า
ครับข้าวโพด
อะ นั่นน่ะสิเดาไม่ผิด ตอนนี้ดูที่เนี่ยเต็มเลย ข้าวโพด ข้าวโพดเขาเหลือ เขาไปหมดแล้วมันจะมันสามโมงกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยังเหลือน้อยคนแล้ว
มาจำเป็นครับ
เออ นักร้องไปไหนล่ะเป็นสีพงชูสีไปไหนล่ะเป็นสีพงชูสี เออนักร้อง โอ้ยพวกนี้ก็ม้วนขนาด จุ่มคอละม้วนขนาด
แล้วผมไม่เอาไอติมมาฝากหนูเหรอคะ
นี่ไงมีเฉาก๊วยใส่ขนุนนี่ไง มีเฉาก๊วยค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกินไอติม
ไม่เย็นไม่เย็นแถวเฮ้ยน้ำแข็ง
ทำไมต้องแย่งกันด้วยอ่ะ
โอ้หมดแล้วนะเนี่ยหมดแล้ว
หมดแล้วนะ ฮะหมดแล้วนะ โอ้โหทำไมกินจุจัง โอ้หมดเลยเหรอ
เอาจะได้ไงไม่ได้เว้ย
นี่เฉาก๊วย เฉาก๊วยทั้งนั้นเลย ก๋วยเตี๋ยวโอ้โห ชงเองเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวนี่ชงเองเลย ต้องการเท่าไหร่ใส่เข้าไป
ก็เราเองก็เลยสบายมากค่ะ
สบายมากโอ้โห
ทุกอย่างเป็นของเรา
ไม่เกี่ยงเลย
ไม่เกี่ยงละ
จะเอาเนื้อ หมูแดงจะเอา เออ
เดี๋ยวเตรียมพร้อม
เต็มที่เลย
อยากใส่อะไรก็เอาเอาตามสะดวกเลย
นี่ข้าวโพดข้าวเหลือ ต้มกันมามันดีนะมันไม่ค่อยแขววองเลยเนาะเต็มเต็มดีอย่างนั้นไม่ค่อยแขววอง มันเต็มดี
พักนึงก็อิ่มเลยนะ
อืม
คนไม่ค่อยสนใจครับไปทางนู้นมากกว่า
เอาสนใจทั้งหมดนั่นแหละ มันคนละรสไง คนละรส เมื่อยแล้วไปหามังกร
คนที่ได้เงินจากการเล่นหวยเนี่ยเงินอยู่กับตัวเองได้นานไหม
ไปหาบังออน โอ้ยหาบังออน
วอดวายสามย่อยหยับเจริญธรรม
ครับขอบคุณนะครับท่านขอบคุณเจริญเศรษฐโท่านทราบคุณสิริชัยโชและสามารถติดตามเป็นอโศกตระกูลนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติมาชมรายการในวันนี้ผมหมายเสมอจงสุขสำราญและทีมงานบุญนิยมทีวีทุกคนขอลา